ณ ที่ว่าการอำเภอคลองท่อม นำโดยนายไพศาล ศรีเทพ นายอำเภอคลองท่อม นายมนทิพย์ นำพา ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มทะเบียนและบัตร จัดกิจกรรมรักเหม็ดใจฮาโรย in Love ลาวนี้ โดยได้มีการเชิญชวนให้คู่รักมาร่วมจดทะเบียนสมรสในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์ เริ่มกิจกรรมตั้งแต่ 8 นาฬิกา โดยได้มีการจัดมุมถ่ายภาพน่ารักน่ารักไว้ให้คู่รักได้ร่วมจดทะเบียน และเก็บภาพบรรยากาศความประทับใจไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งทางอำเภอได้มีการแจกของขวัญ มีการจับรางวัล ลุ้นรางวัลใหญ่ แหวนทองคำ และของรางวัลอีกมากมาย ณ ที่ว่าการอำเภอคลองท่อม ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวได้รับความสนใจจากประชาชนและคู่รักที่ร่วมเดินทางมาจดทะเบียนสมรสในวันวาเลนไทน์ โดยนายมนทิพย์นำพาปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานทะเบียนและบัตร ทางทะเบียนอำเภอคลองท่อมได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคู่รัก ซึ่งในแต่ละปีจะมีผู้ที่มาจดทะเบียนสมรสมากกว่า 15 คู่ทุกปี ซึ่งปีนี้ทางอำเภอได้จัดของขวัญจับฉลากลุ้นรางวัลให้กับคู่รักที่มาจดทะเบียนในครั้งนี้อีกด้วย